ช่วง Review Man Special สนับสนุนโดยคอเกตสตูดิโอทีมภาคกลิ่นปากหอม jhero.com เว็บไซต์ที่รวบรวมข่าวสารฮีโร่ที่เจ๋งที่สุด
ของเยอะไปหมดเลย ต้องเก็บบ้างซะแล้วรกบ้านจริงๆเฮ้ย อะไรเนี่ยโจโจ้โจโจ้ โอ้เยอะเก็บไงดีเนี่ย ไหน พระจังกลับมาแล้วมั้งหรือว่ายังไง สวัสดีพระ
หวัดดีรีวิวแมนพระจังอ่ะ
ฮ่าฮ่าสวัสดีเพื่อน
ฮะ อยู่ไหนอยู่ไหน
หาอะไรเหรอ คือ
คืออะไร อยู่ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยว ใจเย็นคืองี้คือ พระจังเขายังไม่กลับมาเลยอ่ะ
เขาทำไม เฮ้ยหมายความว่าไงก็สัญญาเอาไว้แล้วไงปะโถเอ้ย
คือแบบว่าเขา
ฮะ
บอกว่าเดี๋ยวเขากลับมาแป๊บหนึ่งมันเราไม่ได้ผิดสัญญากันนะแต่ว่าพระจังเขาติดธุระจริงๆไม่ได้โม้ไม่ได้เที่ยวไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าติดธุระจริงๆจำเป็นไม่ได้โม้
ทำงี้ได้ไงอ่ะ โอ้ไหนบอกมาครั้งนี้จะเจอไงฮะ
น่านะเดี๋ยวครั้งหน้ามาแน่ๆเพื่อนนะ
จริงเหรอ เอาละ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 นี่ใกล้แล้วใกล้แล้วเฮ้ยเสร็จแล้วสิ่งประดิษฐ์ใหม่ของข้า นี่เลยนี่มันคือสิ่งนี้ มันชื่อว่าเครื่องควบคุมสภาพจิตใจไม่ปกติจริงๆนะจ๊ะจะบอกให้ไม่ได้โม้ เครื่องนี้นะมีความสามารถก็คือมันสามารถควบคุมจิตใจคนที่กำลังมีสภาพจิตใจไม่ปกติจริงๆนะจ๊ะจะบอกให้ไม่ได้โม้ และสามารถควบคุมให้ทำอะไรก็ได้เพียงแต่ว่ารุ่นนี้ยังเป็นรุ่นทดลองตัวเบต้าอยู่ <laughs> ก็มาทดลองกันเลยว่ามันจะใช้งานได้ดีแค่ไหนมา เสียบตรงนี้ด้วยนี่อย่างนี้ไม่ใช่เสียบตรงไหนวะตรงนี้นี่ Set up นั่นไงสัมผัสได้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 แล้วเฮ้ยเจ้านั่นเหรออ่ะเพื่อนของรีวิวแมนเหรอเนี่ยกำลังสภาพจิตใจไม่ปกติจริงๆนะจ๊ะจะบอกให้ไปเดี๋ยวโมอุ้ยแบบนี้ก็ เสร็จเราอยู่ใกล้เจ้ารีวิวแมนพอดีด้วยเครื่องนี้จะทำมาเพื่อกำจัดรีวิวแมนอยู่พอดีอีแบบนี้ก็ต้องทดลองกับหมอนั่นแล้วเอาล่ะเฮ้ย
คือแบบว่าเดี๋ยวพัดจังเข้ามาจริงๆไม่ได้โม้นะขอโทษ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 อย่าโกรธกันเลยนะ
ยังไงยังไง จริงอีกแล้วจริงอีกแล้วจริงกี่รอบแล้วเนี่ยฮะ คราวที่แล้วก็บอกอย่างเงี้ย
นะ นะนะทำไมนิ่ง เอ้าเป็นไรอะ เฮ้ยกูก้า โกรธอยู่เหรอเฮ้ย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 
แปลงร่าง
เฮ้ยแม่ มันเป็นอะไรเนี่ยกูก้าเป็นอะไรไป นี่นายเป็นอะไรกันนะ ทำไมต้องมาโจมตีใส่ฉันด้วย รู้ว่าแค่เรื่องพระจังเนี่ยนะ เขาอยู่ต่างจังหวัด เดี๋ยวเขากลับมาทำไมต้องโมโหขนาดนั้นด้วยเล่าปะโถไอ้ จะบ้าเนี่ย เฮ้ยนั่นอะไรกันนู่นน่ะ
ไปแน่ไงนะ
บ้าเลย มีทองด้วยเหรอฉันก็มีเหมือนกันและเกโรซ่า เฮ้ย กูก็นายเป็นอะไรกันได้เลยมันเล่นแรงเกินไปแล้วนะใช้อาวุธเลยเหรอเฮ้ย เฮ้ย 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 นี่มันเกินไปแล้วกูก็ เดี๋ยวก็เป็นแน่ นี่ไปกัน
โจมตีจริงๆนะจ๊ะ
หน่อยนะพลังเมื่อกี้ทำอะไรไม่ได้เลยงั้นต้องเจอพลังนี้แล้วนี่ โจ๊กเกอร์แบบไทยๆ
โจ๊กเกอร์ โจมตีจริงๆนะจ๊ะ
เลิกเล่นได้แล้วขู่ก้านี่นายเป็นอะไรไปเนี่ย พอสักทีนะมันไม่สนุกเลยนะ นี่มันอะไรกันนักหนาเนี่ยคูก้านี่นายเป็นอะไรนี่นายโกรธฉันถึงขนาดนั้นเลยเหรอ นี่มันบ้าไปแล้ว อะไรกันเนี่ยคูก้าอย่าให้ฉันต้องเอาจริงนะนายก็รู้อะเวลาฉันเอาจริงเนี่ยเป็นยังไง
อ๋อเฮ้ย นี่ยังไงเนี่ยทำไมมาอยู่ที่นี่อะ
อ้าว
ฮะเฮ้ยอ้าวเฮ้ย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 อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าวไม่หยุดทำงานเฉยเลยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพังเหรอเนี่ยฮะเฮ้ยยังไงเอ้า เฮ้ยโอ้โหพังซะอย่างนั้นกำลังเข้าได้เข้าเข็มปะโถไอ้ ฝากไว้ก่อนเธอรีวิวแมน ยังไงมาอยู่ที่ระเบียงได้ยังไง
อ้าว เฮ้ยกูก้า กูก้าเฮ้ย เป็นไรอะ อารมณ์ไหนเนี่ย ยังไง โอ้ สรุปเอาไงเนี่ยสรุปนี่เล่นอะไรเนี่ยตลกปะเนี่ยตลกปะเนี่ยเอาดาบมาแทงไงตลกปะเนี่ยแล้วอยู่ดึงไปเฉยเลยเนี่ยอะ ไม่ขำแล้วเนี่ยไม่ขำอยู่ๆก็
ไม่รู้เรื่อง
เอาเดินไปเฉยแล้ว ทำตีมืออีก
ไม่เข้าใจมาอยู่นี่ได้ยังไงยังงงอยู่เลยเนี่ย
เอา ดีเหมือนกันสนุกปะเนี่ยตลกปะเนี่ยนี่มันเหนื่อยนะเนี่ยมันเหนื่อยนะเนี่ย
ไม่ ได้ตลกอุ้ย
หมั่นไส้
เอา
หนุกเหรอหนุกเหรอหนุกเหรอไม่หนุกนะไม่หนุกนะเกือบจะเอาจริงแล้วนะเกือบจะเอาจริงแล้วนะ
ไม่หนุก ก็ไม่หนุกเหมือนกันนะ อุ้ยตบอีกแล้วอ่ะ
ดีนะไม่ได้เอาจริงไม่งั้น น่าดูน่าดู เล่นเพลินเล่นเพลิน ถามจริงไม่รู้ตัวเลยเหรอ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้ตัวจริงๆเหรอทำอะไรไป้เนี่ย
ไม่รู จริงๆไม่ได้โม้ไม่รู้ตัวจริงๆ
โอ้ยเหนื่อยนะเนี่ยนี่แปลงครบทุกสีเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
ก็ไม่รู้อะ
ฮะปกติไม่ค่อยได้แปลงร่างง่ายๆนี่ทำไมจู่ๆโมโหอะไรขึ้นมา
ก็บอกว่าไม่รู้ถามจริงเลย
ไม่รู้ตัวจริงอะถามอีกทีดิ
ไม่รู้
แล้วโกรธไหมเนี่ยที่ไม่เจอพระจังเนี่ย
ก็ นิดนึงอะนะ
โอ้ขอโทษนะ เดี๋ยวคราวหน้าเจอแน่ๆสัญญาโอ้อย่างงอนอย่างงอน
วิงอนงอน งอนอุ้ย
อย่างงอนอย่างงอนอย่างงอนโอ้ สัญญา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 เก็บไว้โอเค
เอะอะตบเอะอะตบสัญญาก็ได้อ่ะ
คราวหน้าเจอแน่ๆ
ได้
นี่
เขาเรียกฮาโดเคน
อืม
ช่วง Review Man Special สนับสนุนโดยคอเกตสตูดิโอทีมภาคกลิ่นปากหอม jhero.com เว็บไซต์ที่รวบรวมข่าวสารฮีโร่ที่เจ๋งที่สุด